สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาถ่ายสวนพ่อเซียนครับ สวนพ่อเซียนบ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ สวนนี้วันนี้มาถ่ายเทียเลยครับพี่น้องกำลังสิมาถ่ายพี่น้องเบิง ปีนี้ งามแห้งครับสมบูรณ์แห้งครับ นี่ครับตัวนี้มันสิเป็นดินหิน ตัวดินหิน ปนดินแดงเลยครับพี่น้อง เพิ่นใส่ยาขายหญ้าแล้วตัวนี้นี่ นี่ตัวนี้มันสิเป็นน้ำหึ่มเลยครับพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นก็ระบายร่องออกนี่ดิ นี่ละคือว่า ขอเปรียบเทียบพี่น้องว่าน้ำหึ่มเฮ็ดได้บ่เพิ่นก็เฮ็ดร่องน้ำนี่ครับ ร่องน้ำเฮ็ดร่องน้ำปลูกแปดคูณแปดครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังพ่นยาอยู่ครับนี่ยอดสองออกมาครับนี่ ยอดสองกำลังสิออกครับ ปีนี้ ถือว่างามนะครับพี่น้อง งามสมบูรณ์แห้งงาเพิ่นก็แต่งออก อยู่เด้อพี่น้องปีที่แล้วเราบ่แต่งงา นี่ครับเห็นบ่ งาตัวนี้ประมาณทอแขนครับพี่น้องทอเก็บเงาขาครับพี่น้อง ผลสุดท้ายแล้วก็ต้องแต่งออกครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่นี่ละ มือนี่แต่งออกหมดครับ ปีนี้ถือว่าแต่งงาออกหลาย ก็ยังสิได้แต่งอีกนะครับพี่น้องงาใหญ่ๆครับ ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเพิ่นปีทุเรียนแปลงนี่ครับเพิ่นใส่หกสามสามครับ หกสามสาม เพิ่นใส่หกสามสามครับนี่กำลังพ่นยา พ่นยากันแมลงครับพี่น้อง อยู่มางามเลยครับพี่น้อง พ่นกันเป็นใส่เป็นสายพ่นลากเลยครับพี่น้อง นี่ นี่การพ่นยานี่เบิ้งเด้อพี่น้องพ่นพ่นให้เพียนนะครับพี่น้อง พ่นให้เพียนก็คือว่า พ่นรอบเลยครับ พ่นรอบ ทุกต้นเลย วันนี้ไปพ่นคางเดียวพ่นคางเดียวอยู่อ้าหลากสายสำบายแห้ง เอ้ยนี่จวดเลยนะพี่น้อง เข็ดผู้เดียวเลยมันบ่ นั่น ผู้เดียวสำบายครับถ้าแบบเป็นหลากสาย พ่นผู้เดียวเลยครับพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ้งปัญหาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ นี่ปัญหาตัวนี้ครับพี่น้องผมเคยลงให้พี่น้องประจำครับพี่น้อง ตัวนี้มันสิหึ่มเนี่ย เราต้องป้องกันครับ นี่ครับ โรครากเน่าโคนเน่าครับป้องกันตลอดครับพี่น้อง โดยเฉพาะ อากาศ เย็น ฝนตกแฉะ น้ำเขา บ่ถึง โอ้แดดบ่เขาถึง ต้นนี่ครับนี่เขาต้องป้องกันครับโรคเน่ารากเน่าโคนเน่านี่ เขาป้องกันครับพี่น้องแล้วก็นี่เด้อครับพี่น้องได้เสียเบิง ปัญหาใบโลนครับ นี่ครับ นี่คือราสนิม ราสนิมราน้ำค้างครับพี่น้องไปหาใบโลนครับ นี่แหละตัวนี้เขาหลายๆกับใบโลนครับ นี่แหละพี่น้องผมกำชับพี่น้องว่า ถ้าฝนตกเรียงๆนี่ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าครับพี่น้อง ถ้าเป็นถ้ามันเป็นใบโลนจังสีเฮ้ากะสิ มันใส่เวลาโดนครับพี่น้องผมก็บ่ได้เก่งนะครับพี่น้องแต่ว่าอยู่สวนผมป้องกันไว้ตลอด นี่แหละครับ ป้องกันไว้ตลอดอยู่นี่ก็ถือว่าน้ำนี่หึ่มเลยครับพี่น้องแต่ว่าเป็นเทศคู่เห็นบ่ครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งนี่นี่ นี่ เพิ่นขุดน้ำระบายร่องครับพี่น้องนี่แหละ ถือว่าน้ำหลายนะครับ ทุเรียนอยู่นี่ ร้อยกว่าต้นครับพี่น้อง สมบูรณ์ครับ นี่แหละคือ ถึงเฮาสีน้ำมันสีหึ่ม เฮาก็ต้องระบายน้ำให้เร็วครับป้องกันนี่แหละนี่แหละคือโรครากเน่าโคนเน่าถ้าเฮาป้องกันไว้เดือนหนึ่งฟ้าฝนตกเรียงๆนี่สามครั้ง ถือว่า ก็ป้องกันได้ครับพี่น้อง ป้องกันทั้งใบทั้งหยัง สูตรเพิ่นใส่หกสามสามครับนี่ ทุเรียนเพิ่นงามเลยครับปี ปีกายก็ได้ ปีเป็นเป็นปีแรกปีกายครับ นี่ครับเบื้องน้ำนี่มันเหื่อมซ้ำได้ครับพี่น้องนี่แหละคือต้องป้องกันครับ โรครากเน่าโคนเน่าครับพี่น้อง ป้องกันไว้บ่ผิดครับมาป้องกันไว้ เจ้าท็อปกับสีเขานะครับพี่น้องมาป้องกัน อย่างหน่อยๆเดือนหนึ่งต้องมีสามครั้งครับพี่น้อง โอ้ทุเรียนเราผิวว่างามนะครับพี่น้องนี่เป็นดินหิน ปนดินดินหินปนดินเหนียวครับนี่ เราบริตัดเราเฮ็ดผู้เดียวเราเราก็เลยฉีดยาหยาเอาครับพี่น้อง ยามันก็สิมีหลายยาพวกฉีด ทุเรียนได้นะครับนี่ครับ ทุเรียนงามบ่ครับพี่น้องเบิ่งเอา ทุเรียนอยู่นี่ หกปีครับพี่น้องเป็นปีกลายเป็นปีแรก ปีนี้ถือว่าเราแต่งงาออกหลายอยู่ครับ ปีที่แล้วนี่มานี่แทบไม่เห็นเงาเลยครับพี่น้อง นี่เด้อ นี่ละ ป้องกันสักใบพี่น้องโรครากเน่าโคนเน่าครับ เมื่อพี่น้องเนี่ยไปฉีดยาเนี่ยต้องให้ ต้องให้รอบได้เลยพี่น้องว่ามันไม่ไปฉีดคางเดียว ตัวนี้เราฉีดให้เปียกวัตถุใบเลยครับพี่น้องป้องกันแมลง ว่าท่าน ถ้าไปฉีดคางเดียวคางนึงว่าไป ก็ถามว่าทุเรียนใบคือบ่งามสิวะ งามนี่ครับเขาฉีดบ่ถึง เขาฉีดบ่ถึงแล้วก็บ่ถือรอบมัน ฉีดให้เพียนครับอย่าสิย่านเปลืองครับ ฉีดให้เพียน คือฉีดให้เปลี่ยนให้ทั่วนะครับพี่น้องตั้งแต่เงา ขึ้นไปนี่ละการได้มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งการฉีดยาที่แรกว่าสิ สาธิตการพ่นให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ก็พอดีว่า ถ่ายสวนพอเซียนพอดี นี่การพ่นนี่ ให้ ให้ถือทุกใบนะพี่น้องถ้าพ่นยานี่แหละเห็นบ่ครับพี่น้องนี่พ่นพ่นตอนไหนครับนี่ นี่ยอดแดงนี่แหละ ครับ ถ้าหงวิธีพ่นแล้ว มันก็สิง่ายครับพี่น้องนี่แหละตอนยอดแดง ครับพ่นพ่นยา มันก็ใส่หน้ากาก เดี๋ยวเราจะเบิ่งเคียงพ่นมันครับ พี่น้องไม่ต้องคิดยากครับเคียงพ่นง่ายๆเดี๋ยวก็ราคาถูกน้ำครับคู่บตาคู่มือนี่ ครับพ่นแบบนึงครับนี่ เป็นคู่บตาครับนี่ นี่ ตัวนี้ก็ใส่เป็นปั๊มครับพี่น้อง ปั๊มแรงดัน มันมีไหลกลับ มีไหลกลับไหลเข่าครับพี่น้องนี่ นี่ มีไหลเขาไหลเข่านั่นเพิ่นก็ใส่ จับใบจีฟอร์เทียนครับพี่น้อง นี่ละ คูบตาที่คู่มือนี่แห้งถือแห้งครับพี่น้องจอดไว้ในไฮเลยนี่ เห็นบ่เพิ่นจอดไว้ในไฮ จอดไว้ในไฮเลยครับน้ำนี่ก็ล่องไว้นี่นี่ คนจอดในไฮเลยครับพี่น้องเอาขาคุ้มไว้นี่ คนง่ายครับพี่น้อง ปั๊มก็มีขายครับพี่น้องนะนี่ นี่ละ ทุเรียนอยู่นี่เรา หาไร่หกไร่เลยครับพี่น้อง นี่แหละ งามครับ ทุเรียนว่าแม่นว่า อยู่โน่นเลยครับพี่น้องนี่ อยู่หมองหึ่มเลยครับพี่น้องนี่ละที่เขาเห็ด นี่เบิ้ง ร่องระบายน้ำให้เราครับพี่น้องบางทีละไหลมาแต่ทั้งปลายยางครับพี่น้อง ว่าสิหึ่มซ้ำไหนนี่ น้ำไหลตัดตาเลยครับ ไหลตัดตาแล้วก็เฮ็ดเป็นร่องนกคู่ คือเป็นหลังเตาฝนตกมากกับมันไหลลงร่องนะครับพี่น้อง แปดคูณแปดครับพี่น้องอยู่นี่นี่ ปีนี้เพิ่นแต่งงานออกหลายเลยครับพี่น้องปีที่แล้วนี่งานเฟี้ยดินเลยเด้นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ปีนี้เราแต่งออกหลายครับอยู่ เพราะว่าปีแรกเราประกาศแต่ง ปีนี้งานใหญ่มันได้แล้วก็แต่งออกนี่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ ผลงานมันแต่งออกเสียงพี่น้องเบิ้ง งานใหญ่ครับพี่น้องคอขาเนี่ย นี่เห็นบ่ สอนกันนะครับ งานใหญ่บ่ครับทอ ขาผมได้ครับพี่ งานใหญ่ทอขา ถือว่าอันสมบูรณ์นะครับ สูตรปุ๋ยสูตรนี้ใส่หกสามสามครับพี่น้องใส่ประจำเลย เออแต่ละสูตรกับบ่คือกันครับสวน แล้วแต่พี่น้องสิหาเลือกใส่เอาครับพี่น้อง อยู่นี่มันใส่หกสามสามครับ ปุ๋ย ชีวภาพชีวพันธุ์นี่ครับสวนพอเซียนครับ งามครับ อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนครับ สวนพ่อเซียน ถือว่างามสมบูรณ์ครับพี่น้อง ที่ใบดำปื้อๆครับพี่น้อง ใบสุดสองกำลังสิออกครับ นี่ครับสุดสองกำลังสิออกเพิ่นเอาสองสุดครับ แต่ว่าเกษตรบ่ทันบ่บ่เฮ็ดรุ่นอยู่สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่ครับใบกำลังสุดสองกำลังมาครับ อืมกำลังสุดสองกำลังหยอดแดง ยังใหม่ก็ต้องมีใบเฮ็ดให้ได้สองสุดครับพี่น้อง นี่สุดแรกนี่กำลังเขียวเข้มสุดสองก็เริ่มออกนะครับพี่น้อง ดึงก็ พ่นยากันแมลงครับเพียจักจั่นเพียไฟไล่แดงนะครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง การพ่นฮอร์โมนน้ำมือนี่ก็ว่าพอดีเราพ่นยา การพ่นยานี่ให้พ่นรอบเลยครับพี่น้อง พ่นบ่ถือคางได้คางนึงนี่ไล่แดงเข่าหรอกครับพี่น้อง จักจั่นกับเข่าครับพ่นให้รอบเลยครับพี่น้อง ถ้าพ่นเป็นไปได้ครับพ่นในเบื้องอากาศนะครับให้อากาศนิ่งๆสิพ่นง่ายครับอย่าให้มีลม ผู้ลงคนนี่ปักโท่งไว้นะครับอืม ปักใส่ไม้ไผ่ไว้ว่าลมไปทางไหนก็สิเบิ่งออกแล้วแต่ครับแต่ละสูตร สำคัญนี่ก็คือพ่น กัน พ่นรอบส่งพุ่มให้ได้ครับให้ถูกทุกใบเลยครับให้เปียกพ่นแมลง พ่นฮอร์โมนพ่นจังได้ก็ได้ครับพ่นง่ายๆครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับให้นั่นแหละครับ ที่ไทยพี่น้องเมืองนั่นแหละท็อปลงครับยะ โรครากเน่าโคนเน่า แล้วบ่ได้ป้องกัน ถ้าเป็นลักษณะแบบวังหันนี่ครับพี่น้องที่ไทยเมืองนั่น ใส่เมทาเล็กซินครับกับยาล่าครับ แล้วแต่พี่น้องหาสูตร เอามาผสมน้ำสามกรัมครับสามขีด พ่นใส่น้ำประมาณยี่สิบลิตรสี่สิบลิตรครับหดเลยครับตอนนี้ เพราะมันอาการนี่ถือว่าหนักแหละครับพี่น้อง คือต้นมังหันนี่ถือว่าอาการหนักแหละ ใบโลนนะสันถือว่าอาการหนักครับพี่น้อง ครับ นี่แหละคือปัญหาของ โรครากเน่าโคนเน่าคือให้ดีๆสุดครับฉีดป้องกันครับ เดือนละสามครั้ง ถ้าทุเรียนเขาตายมานี่มัน เจ็บใจเลยครับพี่น้องปลูกห้าหกปีมาตายครับมันมันบ่ว่าสิปลูกมืออื่นก็ ขึ้นได้นะครับพี่น้องในสนั้นถ้าป้องกันไว้ดีที่สุดครับ เพราะว่าอยู่สวนก็คือป้องกันตลอดเดือนหนึ่งบ่หน่อยยังต่ำกว่าสามครั้งถึงสองครั้งครับ ฉีดป้องกันไว้เลยครับอืม เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็สิบ่ยาวไปเลยนะครับจบสั้นๆครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พอดีครับมาเบิ่งฉีด แมลงพร้อม ยอดแดง แล้วก็สีในทั่วแล้วก็โรครากเน่าโคนเน่าครับป้องกันไว้มีให้มีให้เบิ่งตัวอย่างนะครับต้นนั้น นั่นแหละครับคือโรครากเน่าโคนเน่าที่จริงดินมันก็คล้ายๆกันหมดแต่ว่าเฮาป้องกันต้นไหนมันสิ เข่าบางทีมันเสียแห้งมันก็ต้องป้องกันนะครับ แดดบ่ถึงเงาเนี่ยความชื้นมากกับโรครากเน่าโคนเน่าครับขี้ได้ให้ระบายแดดเข้าถึงให้ดีที่สุดครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ